สวัสดีค่ะ เคที่ทอล์กนะคะ ทอล์กนี้เคที่จะมาคุยเรื่องของเมียฝรั่งรุ่นป้า คืออย่างนี้ค่ะ ป้าแกมีผัวฝรั่ง แต่ว่าอายุน้อยกว่าแก เกือบสิบปีเลยนะคะ ทีเนี้ยป้าก็ทำงานอยู่ต่างประเทศมาหลายปี แกเป็นคนทำความสะอาด แกก็เลยเกษียณ แกก็เลยกลับมาอยู่เมืองไทย แต่ว่าตอนแกกลับมาอยู่เมืองไทยเนี่ยแกมีบ้านแล้วนะทุกคน แกสร้างบ้านอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วผัวแกก็บอกว่าเธอกลับเมืองไทยไปก่อน เดี๋ยวฉันตามมาทีหลัง เพราะว่าผัวแกยังไม่เกษียณไงคะ ทีนี้ผัวแกก็ไปเยี่ยมไปไปมาอยู่อย่างนี้ ทีนี้ตอนที่ป้าอยู่เมืองไทย ป้าก็มีเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน รุ่นวัยเกษียณน่ะมานั่งเล่นอยู่ที่บ้านมากินข้าวสังคมต่างจังหวัดนะคะ ทุกคนก็มานั่งมาคุยกัน อะไรอย่างนี้ตำส้มตำกินด้วยกันมาคุยกัน ทีนี้เพื่อนของป้าคนหนึ่งมีหลานนะคะ หลานก็อายุก็ไม่ใช่น้อยนะคะ หลานอายุประมาณสี่สิบปี หลานก็บอกว่าเออป้า ป้ารู้จักฝรั่งที่เขาอยากได้เมียไทย หรือว่าอยากได้ฝรั่งอยากรู้จักฝรั่งที่อยากได้ผู้หญิงไทยไปดูแลไหมอะไรแบบเนี้ยนะคะ ป้าก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะขอรอถามผัวก่อน เพราะว่าตอนนี้ป้ามาอยู่เมืองไทยแล้วเนาะนะคะ แต่ว่าผัวป้าเนี่ยไปไปกลับกลับมาเยี่ยมเมียไงคะ ทีเนี้ยนะคะ เดี๋ยวผัวมาก็จะถามผัวให้ ทีนี้ผัวป้าก็มาเยี่ยมที่เมืองไทย ป้าก็เลยถามผัวว่าเธอ เธอมีเพื่อนที่ยังโสดอยู่ไหม หรือว่าเขาอยากจะแต่งงานอยากจะได้ผู้หญิงไทยไปดูแล ฉันมีหลานของเพื่อนฉันอยู่คนหนึ่งอายุประมาณสี่สิบ อยากจะได้แฟนฝรั่งเอางี้ดีกว่านะครับ ผัวก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะถามให้เดี๋ยวผมจะดูให้นะ นู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็แนะนำให้ผัวตัวเองรู้จักกับหลานของเพื่อนนะคะ ซึ่งหลานของเพื่อนก็มาเล่นกับป้าก่อนหน้านี้แทบจะทุกวัน มาตำส้มตำมาคุยมาอะไรกันน่ะ เรื่องของฝรั่งเลยเฉพาะ เพราะว่าหลานของเพื่อนเนี่ยก็อยากได้ผัวฝรั่งอยู่แล้ว เพื่อนแกก็มาด้วยมานั่งคุยกันกินกันทีนี้ผัวมาเยี่ยม ผัวก็รู้จักกับหลานของเพื่อนป้าแล้ว รู้จักกับบรรดาเพื่อนของป้า ก็สนิทสนมกัน ทำความรู้จักกัน แล้วก็คุยกันเรื่องของฝรั่ง ทีนี้ผัวของป้าก็บอกว่าเออ ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง จะแนะนำให้รู้จัก เขาหย่ากับเมียเรียบร้อยแล้ว โสดนะคะ เดี๋ยว เอ่อ ทำความรู้จักกัน ก็ให้เบอร์ ให้ไลน์ ให้ทุกการติดต่อนะคะ บอกว่าเดี๋ยวคุยกันนะ เพราะว่าผมเนี่ยเกริ่นๆให้แล้ว เหมือนกับว่าแนะนำให้รู้จักแล้วว่านี่เป็นเพื่อนของเมียอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เบอร์เขาติดต่อกันไป เขาก็ติดต่อกันอีท่าไหนก็ไม่รู้นะคะ บอกว่าติดต่อไม่ได้นะคะ ซึ่งแชทไปแล้วส่งข้อความไปแล้ว เขาก็ไม่อ่านไม่ตอบกลับอ่านแล้วเขาก็ไม่ตอบกลับ ตกลงเขายังไง เขายังโสดอยู่จริงไหม อยากจะได้เมียคนไทยหรือเปล่า ทีนี้ก็ต้องถามนะคะ ผ่านผัวป้า ให้ connection ให้ติดต่อให้ ให้คุยให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วผัวป้าก็สนิทสนมกับ หลานของเพื่อนป้านะคะตอนนี้แหละเพราะว่าป้าแกไม่เคยรู้เลยนะคะว่าผัวเนี่ยแอบไป something wrong กับหลานของเพื่อนทีนี้ก็ให้ผัวน่ะแนะนำไอ้หลานคนนี้แหละไอ้ผู้หญิงคนนี้ให้นะคุยยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะผู้หญิงคนนี้เขาก็หาผัวฝรั่งมาหลายปีไม่รู้ไปแนะนำกันอีท่าไหนนะคะเพื่อนๆเขาแอบไปมีอะไรกันโดยที่ป้าไม่รู้อยู่นานอยู่หลายเดือนนะคะอยู่หลายเดือนนะคะไปไปกลับๆแบบนี้ผัวป้ามาเยี่ยมป้า รู้จักกันแบบรวดเร็วมากเลยนะคะแกก็ไม่รู้ทีนี้ คนในหมู่บ้านคนใกล้ๆบ้านป้าเล่าให้ป้าฟังว่าเห็นผัวป้านะคะไป เดินตลาด กับหลานของเพื่อน แล้วทำไมป้าไม่ไปด้วยนะคะที่จริงอ่ะคนเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเห็นเขาก็เลยพูดว่าเออไม่เห็นป้าไปด้วยแต่เห็นแต่ผัวป้า กับหลานเพื่อนกับหลานเนี่ยไปเดินด้วยกันสองคนที่ตลาดที่บ้านนะคะเดินกระหนุงกระหนิงเหมือนไม่ใช่คนรู้จักทำเหมือนกับว่าเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะนะคะป้าแกก็เริ่มเอะใจเริ่มคิด ย้อนไปว่าที่หลานของเพื่อนมาหาแกทุกวันอยากจะได้ผัวฝรั่งอยากจะมีแฟนฝรั่งไว้ดูแลหรือว่าจะดูแลฝรั่งเนี่ยนะคะ คือมาแย่งผัวแกมาเอาผัวแกซึ่งผัวแกอย่าลืมนะคะทุกคนว่าอายุไม่เยอะ ป้าแกแก่กว่านะคะจะอายุเยอะไม่เยอะแต่ว่าแบบนี้มันก็ไม่โอเคใช่ไหมคะทีนี้นะคะแกก็รอจังหวะที่จะคุยเรื่องนี้กับผัวแกมีวันนึงผัวแกไปตลาดนะคะไปอยู่นานมากตลาดแถวบ้านนะคะแกก็อยากรู้แกก็เลยตามผัวแกไป ไปแกก็ไปเห็นผัวแกเดินกับผู้หญิงคนนี้ที่ตลาดคือหลานของเพื่อนนี่แหละที่อยากได้ผัวฝรั่งนี่แหละตกลงเขาไม่ได้ติดต่อฝรั่งที่เป็นเพื่อนของผัวแกเขาติดต่อกับผัวแกนี่แหละค่ะไปเดินตลาดด้วยกันขนมกันหนิงซื้อของนู่นนี่นั่นซื้อของให้กันแกเห็นแกก็เดินเข้าไปแล้วก็ไปต่อว่าผัวแกแล้วก็หลานเพื่อนว่าทำมาทำอะไรที่นี่มาเดินตลาดมาซื้ออะไรกัน เออคุณมาซื้ออะไรทำไมคุณไม่บอกฉันคุณบอกฉันแล้วว่าคุณจะมาตลาดแต่ว่าคุณทำไมมาเดินแบบนี้ ผัวนะคะบอกว่า มาเจอ หลานที่ตลาดแต่หลานนะคะบอกว่านัดกันมานะคะบอกว่าผัวผัวป้าอยากจะมาเดินตลาดหนูก็เลยมาเดินเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือตอบไม่ตรงกันนะคะป้าแกโกรธมากวันนั้นแกก็เลยบอกว่าบอกผัวแกว่าเรากลับไปบ้านพร้อมกันแล้วก็เรามีเรื่องต้องคุยกันนะคะก็กลับบ้านมาพร้อมกันก็ทิ้งไอ้ผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ตลาดเลยกลับมาป้าก็ถามผัวว่าตกลงเธอกับ หลานเพื่อนฉันเนี่ยมันยังไงทำไมถึงไปเจอกันแล้วทำไมตอบไม่เหมือนกันนู่นนี่นั่นนะคะผัวก็บอกว่า เราสองคนเนี่ยแอบคบกันอยู่สักพักหนึ่งตั้งแต่ตอนที่ผมมาเยี่ยม คุณที่เมืองไทยแล้วคุณก็ให้ผมติดต่อเพื่อนผมให้กับหลานคุณหลานเพื่อนคุณป้าได้ยินนะคะป้าตกใจมากทุกคนเป็นอะไรที่แบบช็อก cinema มากนะคะคือป้าแกไม่เคยรู้เลยแต่ที่แกรู้เนี่ยคือคนแถวบ้านไปเห็นเดินตลาดหรือว่าไปเซเว่นอะไรอย่างนี้นะคะโดยที่เขาอาจจะนัดกันไปหรืออาจจะไปเจอกันโดยบังเอิญป้าก็ไม่รู้แต่ครั้งเนี่ยป้ามีคนมาเล่าแกแล้วมันมีตลาดแกก็เลยแอบคือคือไม่ได้แอบไปแกก็เลยไปตลาดเพื่อจะไปตามผัวแกนั่นแหละค่ะแล้วแกก็ไปเจอภาพบาดตาบาดใจกลับมาแกก็มาคุยผัวก็ยอมรับ ยอมรับสารภาพแต่โดยดีว่าแอบคบกับผู้หญิงคนนี้มาตอนที่มาเยี่ยมเมียที่เมืองไทยครั้งล่าสุด สองสาม เดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แชทคุยกันตอนกลับไปก็กลับมาก็มาคุยกันอีกอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยทุกคนคะ เรื่องนี้น่ะมันเกิดขึ้นมาตลอดเลยนะคะแค่จะพูดหรือไม่พูดแค่นั้นเองข่าวก็มีให้เห็นกันเป็นประจำอย่าไปไว้ใจเพื่อนหรือแม้กระทั่งญาติโกโหติกาหลานของเพื่อนลูกของเพื่อนเด็ดขาดเดี๋ยวเขาจะมาแย่งผัวเราป้าเสียผัวตัวเองให้กับหลานของเพื่อนเพราะว่าป้าคิดว่าคือหมายไว้ใจน่ะนะคะไว้ใจแล้วก็อยากจะหาผัวฝรั่งให้หลานคนนี้นะคะทีนี้ก็ก็เลยลืมคิดไปนะทุกคนว่าเอ้ยเขาจะมาแย่งผัวเรานู่นนี่นะป่ะแล้วก็ลืมคิดไปว่าตัวเองเนี่ยมีผัวเด็กนะคะเด็กกว่าตัวเองเป็นสิบปีเราแก่กว่าแล้วไอ้ผู้หญิงคนนี้ก็สี่สิบแล้วเขาก็อ่อนกว่าเราอยู่แล้วแหละนะคะเขาไม่รู้ไปคุยกันตอนไหนอีท่าไหนยังไงไม่รู้ล่ะนะคะสรุปเขาคบกันและทุกวันนี้เขาก็ยังคบกันแต่ผัวป้าก็ยังไม่เลิกกับป้านะคะเพราะว่าป้ากับผัวจดทะเบียนสมรสแต่งงานกันนะคะผัวป้าก็ไม่เลิกกับป้าเขาก็พูดกับป้ากับเมียว่าเขาจะดูแลป้าตลอดไปและป้าก็ยังคงได้สิทธิ์ได้เงินถ้าเขาเกษียณเขาก็ได้เงินเกษียณของของของผัวอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเขาไม่ทิ้งป้านะผัวบอกว่าผมจะไม่ทิ้งคุณผมจะไม่ลีฟคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะสัญญากับเมียป้าไว้แต่ก็ไม่สามารถที่จะเลิกกับผู้หญิงคนนี้นะคะซึ่งเป็นหลานของเพื่อนได้ทีนี้นะคะคบกันไปอยู่แบบนี้นะคะคาราคาซังหลานของเพื่อนคนนี้นะคะก็ไปเล่าเรื่องทุกอย่างให้เพื่อนของป้าฟังแล้วก็เพื่อนของป้าก็มาคุยกับป้าที่บ้านขอโทษขอโพยขอให้ป้าให้อภัยกับหลานตนเองที่ทำแบบนี้ที่ทำไม่ดีที่มาแย่งผัวเพื่อนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ บอกว่าฉันจะให้มันเลิกกับผัวแกให้ได้ฉันจะคุยกับมันทีนี้เพื่อนก็กลับไปมาคุยกับป้าแล้วรับปากแล้วว่าจะไปคุยกับหลานก็ไปคุยกับหลานตัวเองเพื่อนของป้าว่าทำไมทำแบบนี้ทำแบบนี้ได้ยังไงเราไปกินไปอยู่บ้านเขาอันนี้ไปคุยกับเขาทุกวันทุกวันเนี่ยมันเหมือนกินบนเรือนขี้รดบนหลังคายังไงอย่างนั้นเลยนะคะไอ้คนเนี้ยผู้หญิงคนที่อายุสี่สิบเนี่ย ทีนี้ ป้าของผู้หญิงคนนี้ก็ไปคุยว่าเลิกได้ไหม เลิกกับผัวของป้าเนี่ยได้ไหม นะคะเขาบอกยังไงรู้ไหมคะเขาบอกไม่ได้หรอกเพราะว่าเรารักกัน เราทำผิด แกก็ยอมรับผิดนะว่าเราทำผิดแต่ว่าเรารักกันเลิกไม่ได้ แกยอมอยู่ในสถานะแบบนี้ค่ะเป็นผู้หญิงคนที่สอง รองจาก ผัวป้า แกยอมอยู่แบบนี้แต่แกบอกแกรักผู้ชายคนนี้รักผัวป้าเข้าไปแล้วแกไม่เลิกให้แกอยู่แบบนี้แกก็อยู่ให้เงินแกใช้บ้างดูแลแก support แกตามที่ให้ได้ แกรับได้กับสถานะแบบนี้ดูค่ะทุกคนดูนะคะอย่าไปไว้ใจอย่าไปสงสารใครเด็ดขาด นะคะโดยเฉพาะ จะเป็นเพื่อนจะเป็นญาติพี่น้อง ถ้าคุณมีผัวฝรั่ง หรือจะมีผัวไทย นะคะแต่อันนี้มาพูดถึงเรื่องผัวฝรั่ง คุณอย่าไปให้เขารู้จักกัน ถ้าไม่รู้จักกันเลยยิ่งดี แค่แค่รู้ว่านี่ชื่ออะไรแค่นั้นจบพออย่าไปแนะนำอย่าไปทำความให้เขารู้จักหรือว่าอย่าไปเปิดโอกาสให้เขาสนิทสนมกัน เดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นอีกนะคะก็ต้องมามานั่งพูดนั่งเตือนฝากไว้สำหรับทุกคนที่กำลังเดินสายฝอ นะคะถ้าเรามีผัวฝรั่ง เราอย่าไป เปิดโอกาสหรืออย่าไปให้ผัวเราหาผัวฝรั่งให้กับใคร ให้กับคนที่เรารู้จักให้กับเพื่อนเด็ดขาดนะคะเพราะว่า บางทีเขาเห็นเราได้ดีกว่าเขาเห็นผัวเราเอ่อเขาเรียกว่าดูแลเราดีนะคะ เขาเรียกว่า take care เราดี เขาอิจฉาก็มีนะคะทุกคน นะคะอย่าว่าแต่เพื่อนเลยเนี่ยอย่างหลานเพื่อนเนี่ยเขาเห็นว่าเออแล้วผัวป้าก็อายุยังน้อยยังหนุ่มยังแน่นเนาะยังไม่แก่ เนี่ยเห็นไหมกลายเป็นว่าเสียผัวให้ถึงจะไม่เสียมันก็เหมือนเสียแหละค่ะทุกคนเพราะว่าผัวแกมาเยี่ยมเมียทีก็ต้องเจียดเวลาอยู่กับผู้หญิงคนนี้ด้วย นะคะทีนี้ป้าแกก็ตรอมใจแกก็ผอมนะคะตอนนี้ป้าผอมป้าบอกว่าป้าอยากจะเลิกมันจะไปเอากันก็ให้มันไปเอากันป้าอยากจะเลิกเพราะว่าป้าเองก็แก่แล้ว ไม่มีเรื่องนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าป้าคะป้าอยู่กับผัวป้ามาตั้งหลายปีไปอยู่เมืองนอกมาทำงานจนเกษียณมาก็ตั้งหลายปีป้าจะยอมทิ้งทุกอย่างจะยอมปล่อยผัวตัวเอง กับการที่ผัวมา มี something wrong หรือว่ามีอะไรกับหลานของเพื่อนแค่เวลาแค่ไม่กี่เดือนนี้นะคะ ใช่ค่ะเคที่ว่ามัน มันไม่น่าโอเคค่ะนะคะมันไม่น่าโอเคมันไม่ดีหรอกนะคะยังไงป้าก็อยู่กันกันแบบนี้แหละ นะคะจะไปปล่อยให้เขาไปอยู่กันเสวยสุขกัน นะคะทั้งที่ป้าก็เป็นเมียถูกต้องตามกฎหมายจดทะเบียนสมรสป้าจะยอมแบบนี้ได้ยังไงคะ คือมัน เคที่ว่าหลายๆคนไม่รู้คิดเหมือนเคที่หรือเปล่าเพื่อนๆที่อาจจะฟังคลิปนี้ดูคลิปนี้ป้าจะยอมแบบนั้นเลยเหรอคะจะยอมสละผัวตัวเองให้กับหลานเพื่อน เพื่อเพื่ออะไรคะนะคะเพราะว่าป้าก็มีบ้านมีช่องตอนนี้มาอยู่ที่ไทยแล้วเดี๋ยวพอผัวป้าเกษียณเขากลับมาอยู่กับป้าแบบถาวรนะคะก็อยู่กันไปแบบนี้แหละค่ะเคที่ว่าคอยดูเขาจะทำยังไงไม่แน่นะคะเขาอาจจะหา อีกหลายๆคนก็เป็นได้ตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้มีแค่ผัวป้าคนเดียวก็เป็นได้เพราะเขาตั้งใจจะหาผัวฝรั่งอยู่แล้วนะคะแล้วฝรั่งที่ผัวป้าจะแนะนำให้ตอนนี้ก็ไม่รู้ไปถึงไหนแล้วก็หยุดพูดกันหยุดหยุดคุยเรื่องนี้กันไปเลยนะคะเพราะว่าเขาได้ผัวป้าแทนแล้วไงนะคะฉะนั้นก็ฝากกันไว้ด้วยเรื่องนี้นะคะทุกคนอย่าไปไว้ใจใครนะหรือว่าอย่าไปสงสารใครอย่าไปเอาตัวเอง เอ่อเอ่อ จะไปแนะนำ แฟนฝรั่งหรือว่าฝรั่งให้กับใครก็แล้วแต่เพราะว่ามันหาแทนกันไม่ได้นะทุกคนเนาะเนี่ยเพราะว่าถ้าเขาถ้าเกิดว่าเขาหาใครไม่ได้แล้วเขาก็มาเอาคนใกล้ตัวเรานี่ไงก็มาเอาผัวเรานี่ไงนะคะไม่รู้ละเขาไปเอากันตอนไหนหรือว่าอะไรไปมีกันตอนไหนตอบไม่ได้นะคะตัวป้าเองป้ายังไม่รู้เลย ถ้าไม่ตามไปก็ไม่ไปเห็นแบบนี้ซึ่งซึ่งเขาสองสองคนก็ยอมรับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับทุกๆคนนะคะเราไว้ใจใครไม่ได้เลยนะ เอาอย่างนี้เพื่อนๆแม้กระทั่งตัวเราเองบางครั้งเรายังไม่ มั่นใจตัวเองหรือว่าเชื่อตัวเองเลย เรายังทำผิดพลาดเลยนะคะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะ